จบสิ้นมหากาพย์ลิเวอร์พูลประกาศเปิดตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัคศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน เป็นนักเตะใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้ว ดีลนี้สร้างแรงสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษทันที เพราะค่าตัวของอีซัคสูงถึง 125 ล้านปอนด์กลายเป็นสถิติใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดาวยิงวัย 25 ปีรายนี้ โชว์ฟอร์มร้อนแรงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ และขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุด ทั้งสปีดจัด พลังแข็งแกร่ง และจบสกอร์เฉียบคม แฟนหงส์แดงเชื่อว่าการมาของอีซัคจะยกระดับแนวรุกลิเวอร์พูลให้กลับมาน่ากลัวอีกครั้ง และอาจเป็นกุญแจสำคัญพาทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้เต็มตัว และนี่คือบทสัมภาษณ์อเล็กซานเดอร์ อีซัคหลังเปิดตัวกับลิเวอร์พูล วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากสำหรับผมครับ การได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสโมสรหนึ่งของโลกอย่างลิเวอร์พูล มันคือความฝันที่กลายเป็นจริง ผมต้องขอบคุณทุกคนที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มอบประสบการณ์และความรักให้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องเริ่มต้นบทใหม่ในเส้นทางของอาชีพของผมแล้ว ที่นี่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เต็มไปด้วยความหลงใหลจากแฟนบอล และผมสัญญาว่าจะทุ่มเททุกหยดเหงื่อเพื่อทำให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้ทุกอย่าง ผมรู้ดีว่าค่าตัวของผมมันสูงมาก และหลายคนก็มองว่าเป็นความกดดัน แต่สำหรับผมนี่คือแรงกระตุ้น ผมอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ผมคู่ควรกับเสื้อลิเวอร์พูล สิ่งที่ผมรอคอยที่สุดคือ การได้ยินเสียง You Never Walk Alone ดังขึ้นในแอนฟิลด์และผมจะลงสนามเพื่อทำให้แฟนบอลมีความสุขในทุกๆเกม คำถามคือ ดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ จะทำให้อีแซคกลายเป็นตำนานคนใหม่ที่แอนฟิลด์หรือจะเป็นแรงกดดันมหาศาลที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง แฟนบอลลิเวอร์พูลคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ